สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องแอปพลิเคชัน LINE กันนะครับ ว่า ใน LINE ที่เราใช้กันทั่วไปเนี่ยมีเคล็ดลับการใช้งาน อย่างไรได้บ้างนะครับ นอกจากที่เราใช้โทรเข้าโทรออก อาจจะแชทคุยกันนะครับ หรือวิดีโอคอลนะครับเรามาดูกันเลยครับว่าเคล็ดลับที่ 1 จะไปดูว่าเราจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ LINE นะครับ อย่างแรกเลย เสียงเรียกเข้านะครับ ทุกท่านคง คุ้นเคยกับเสียงเรียกเข้าของ LINE เราจะไปเปลี่ยนเสียงเรียกเข้ากันก็แตะเข้าที่แอปพลิเคชัน LINE นะครับ ถ้ามาตัวนี้นะครับ เราต้องกลับไปที่หน้าหลักนะครับ ไปแตะที่หน้าหลัก จากนั้นไปที่รูปฟันเฟือง เลื่อนไปที่ หัวข้อ โทรนะครับ แล้วจะมีหัวข้อเสียงเรียกเข้า เสียงเรียกเข้าที่เราคุ้นเคยกันคือตัวนี้นะครับ จะเสียงแบบนี้ เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ใน LINE มีให้เปลี่ยน 1 2 3 อยู่ 3 แบบนะครับ เช่น หรือ แบบนี้ หรือแบบนี้ ผมขอเลือกแบบที่ 2 ฤดูใบไม้ผลิ แค่นี้ครับ เสียงเรียกเข้าเราก็เปลี่ยนไปตามที่เราเลือกเอาไว้ ก็ กดเพื่อกลับไปหน้าหลักได้เลย ครับ หลังจากเปลี่ยนเสียงเรียกเข้าแล้ว อย่างที่ 2 ที่จะมาพูดถึงกันก็คือเกี่ยวกับการ เปลี่ยนชื่อเพื่อน LINE ที่เราแอดเพื่อนเข้ามาเนี่ย ชื่อบางทีก็จะขึ้นตามชื่อของ เพื่อนที่เขาตั้งเอาไว้ หรือบางทีขึ้นจากตามชื่อที่เราตั้งไว้ในโทรศัพท์ของเราเอง หรือตั้งในเบอร์โทรของเราเอง นะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้เพื่อให้เราสามารถค้นหาได้ง่าย นะครับ เช่น เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนชื่อของน้องคนนี้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือแตะเข้าไปที่ LINE ของ คนที่เราต้องการเปลี่ยนเลย ขึ้นมาหน้าโปรไฟล์ตัวนี้ก็จะมีรูปดินสอ เราสามารถแตะเข้าไป เพื่อทำการพิมพ์ชื่อเปลี่ยนชื่อได้ เหมือนน้องคนนี้นะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนชื่อดู ผมจะใส่คำว่า เทนนิส underscore แล้วก็ตามด้วยคำว่าแซม นะครับแบบนี้เลย แล้วผมก็กดที่ปุ่มบันทึก แค่นี้ ชื่อเพื่อนเราก็จะเปลี่ยนตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ เราก็คลิกย้อนกลับไปหน้าหลักเลย เราก็จะเห็นว่าชื่อตรงนี้เปลี่ยนไปแล้ว นะครับ ที่ผมใส่ว่าเทนนิสอยู่ด้านหน้าเพราะว่าน้องคนนี้เล่นเทนนิสด้วยกันก็จะมีกลุ่มของคนที่เล่นเทนนิสด้วยกันที่เป็นเพื่อนกันใน LINE นะครับถ้าเราตั้งชื่อว่าเทนนิสแล้วตามด้วยชื่อทั้งหมดเลยกลุ่มที่เล่นเทนนิสด้วยกันทั้งหมดก็จะ โชว์อยู่ด้วยกันนะครับก็จะมาโชว์อยู่ใกล้กัน นะครับเราก็สามารถค้นหาได้ง่ายนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนชื่อ เราไม่อยากได้ชื่อตามที่ เราแอดมาแล้วเป็นชื่ออะไรที่เขาตั้งมาที่มันมาตามชื่อนั้นอยู่แล้วเราจำยากเราอาจจะมาเปลี่ยนเองได้อันนี้คือใคร นะครับสามารถเปลี่ยนได้ นะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับผมก็ตั้งชื่อแล้วก็เปลี่ยน ได้สามารถดูได้นะครับว่า ใครเป็นใครค้นหาได้ง่ายอันนี้คือการเปลี่ยนชื่อ ต่อไปใน LINE นะครับก็จะสามารถ แปลงจากรูปภาพ ให้เป็นตัวอักษรได้ รูปภาพเป็นตัวอักษรยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่ง รูปภาพไปในกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้ผมมีรูปภาพอยู่แล้วนะครับเช่น ภาพนี้นะครับผมจะเอาภาพหน้าปก ภาพนี้ ภาพนี้ ที่ เพื่อนเราส่งมาหรือเราจะถ่ายภาพมาจากไหนใช้ กล้องมือถือเราถ่ายมาหรือกล้องอะไรถ่ายมาที่มันเป็นภาพแล้วมีข้อความอยู่ด้วย เราสามารถแปลงภาพตัวนี้ ให้เป็นข้อความได้คือเราต้องการข้อความที่อยู่ในภาพนี้ โดยไม่ต้องไปพิมพ์ใหม่ เราสามารถแปลงได้ทำยังไงดูกันเลยนะครับเราก็คลิก แตะเข้าไปที่ภาพอยู่แล้วจากนั้นด้านบนก็จะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ ที่มีกรอบแล้วมีตัว T สัญลักษณ์ตัว T เราแตะเข้าไปครับ พอแตะปุ๊บ โปรแกรมมันก็จะทำงานจะขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับข้างล่างตัวนี้ก็คือตัวที่มันสแกน แปลงเป็นข้อความให้เราแล้วเห็นไหมครับ นี่ เราเลื่อนขึ้นไปได้เลย แปลงเป็นข้อความให้เราแล้วข้อความที่อยู่ในภาพเมื่อกี้จะออกมาตรงนี้หมดเลย ซึ่งเราสามารถกดแชร์ หรือกดคัดลอก แล้วไปวางกับแอปอื่น โปรแกรมอื่น หรือกดที่แชร์ มันก็จะขึ้นมาตรงเราแชร์แล้วก็กดส่ง เราก็จะได้ข้อความตามนี้เลย สามารถคัดลอกข้อความนี้ แล้ว ส่งไปที่แอปพลิเคชันอื่น เพื่อนำไปทำงาน อย่างอื่นได้นะครับ เห็นไหมครับความสามารถของ LINE อีกอย่างหนึ่งคือแปลง จาก ภาพที่เรามีอยู่ จากภาพที่เรามีอยู่ เช่นตัวนี้นะครับ มีภาพแบบนี้มีข้อความอยากได้ข้อความก็แตะที่ ตัว T ตัวนี้ ก็จะแปลงมาให้หมดครับ แต่ถ้าเราอยากได้แค่ตัวนี้ล่ะ ด้านบนแล้วก็ เอามือไปแตะรูดมาให้เป็นสีเขียวคุมเฉพาะที่เราต้องการก็จะมาเฉพาะที่เราต้องการตัวนี้ แปลเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม นะครับ เราก็แตะดูเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม แปลจากภาษาไทยมาเป็นภาษาอังกฤษให้เราอีกได้ด้วย หรือแปลจากอังกฤษกลับไปเป็น อย่างอื่น นะครับ ยกเลิกการแปล เห็นไหมครับจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษได้ เนี่ยกดภาษาอังกฤษก็จะขึ้นตัวนี้เราไม่เอาเราก็กดตัวนี้เลือกยกเลิกการแปล จะกลับมาตัวนี้สามารถแชร์หรือคัดลอก แตะที่คำว่าคัดลอก คัดลอกเรียบร้อย แล้วก็ไปใช้ร่วมกับ ตัวอื่นได้นะครับหรือจะแชร์แล้วก็ส่งมาก่อน แล้วค่อยคัดลอกไปส่ง ให้กับคนอื่นหรือไปใช้กับงานอื่นๆอันนี้ก็คือความสามารถของ LINE อีกอย่างหนึ่ง นะครับ มาดูต่อไปนอกจากแปลง รูปภาพได้ อันเมื่อกี้ก็คือแปลงรูปภาพให้เป็นตัวอักษรนะครับ ต่อไป LINE เรายังสามารถ สร้างภาพ GIF แอนิเมชันได้ นะครับ สร้างภาพ GIF แอนิเมชันสร้างยังไง แล้วก็อยู่ที่ตัวนี้เลยนะครับอยู่ที่หน้าหลัก เข้ามาที่หน้าหลักปุ๊บไปกดหรือไปแตะที่ไทม์ line ตัวนี้ แตะไทม์ไลน์ปุ๊บก็จะขึ้นโชว์มาหน้าไทม์ไลน์ของเราก็กดไปที่บวก แตะไปที่คำว่าโพสต์ นี่เลยครับ ก็จะมาหน้านี้ พอมาหน้านี้จะมีจุด3จุด เราแตะที่จุด3จุดครับ แตะจุด3จุดปุ๊บจะมีหัวข้อให้เราเลือกเลย สามารถสร้าง ภาพกิฟได้ กิฟก็คือภาพเคลื่อนไหว หมายถึงภาพเคลื่อนไหว สร้างสไลด์โชว์ได้ นะครับ ตัวจับเวลาตำแหน่งที่ตั้ง แจ้งได้นะครับ เราอยากสร้างภาพกิฟก็แตะที่สร้างภาพกิฟ แล้วเราก็เลือกภาพนะครับ ที่มีในเครื่องเรานั่นแหละ เช่นผมเลือกภาพ2ภาพ นะครับ เอาแค่นี้ แล้วก็แตะที่ต่อไป ภาพเราก็จะกลายเป็นภาพกิฟแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าเสร็จสิ้น ก็จะดำเนินการ นะครับ เราก็จะได้ภาพกิฟนี้มา ครับ ก็จะได้ภาพกิฟนี้มา จากนั้นเราก็สามารถโพสต์ได้ โพสต์ใน ไทม์ไลน์ของเราได้ นะครับ เมื่อโพสต์ไปแล้ว สามารถแก้ไขได้ไหมก็แก้ไขได้นะครับ สามารถจัดการได้ นี่คือภาพกิฟ นะครับ ที่เราทำเสร็จ เมื่อเราแตะเข้าไปก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมาสามารถดาวน์โหลดแล้วก็นำไปใช้งานกับ แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กลับมา แตะเข้า LINE ใหม่ ไปที่หน้า LINE นี่คือสิ่งที่ LINE ทำได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากสร้างกิฟต์ได้แล้ว เรายัง สามารถจัดการให้ LINE ตัวนี้ กำหนดค่าเป็นรายการโปรด กำหนดค่าอะไรเป็นรายการโปรด เช่น เพื่อนครับ เราต้องการให้ใครเป็นรายการโปรด เราก็กดค้างไว้ตรง กดเข้าไปครับ กดเข้าที่เพื่อนนะครับ เข้าที่เพื่อน แล้วจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ด้านบน แล้วก็แตะลงไป ขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้เสร็จเรียบร้อยย้อนกลับ เราจะเห็นว่า รายการโปรดด้านบนก็จะขึ้นมาเลย นั่นหมายถึงเราคุยกับใครบ่อย เราอยากค้นหาใครได้ง่ายๆอย่างรวดเร็ว แล้วก็ คลิกเข้าไปแตะให้เป็นรายการโปรด เวลาหาครั้งต่อไปก็จะหาได้ง่าย นะครับ นี่คือเคล็ดลับ LINE ที่นำมาพูดถึง วันนี้นะครับ ก็อาจจะมีอีกหลายอย่างนะครับในการใช้งาน LINE แต่วันนี้ผมขอพูดถึง เคล็ดลับ LINE นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อน ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ จบไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม